ลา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 
พี่อูกินแม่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 
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ จะมาประกาศก็คือ
อะไรแมลงวัน
มาประกาศก็คือวีวีก็จะเริ่มลงคลิปนะคะ เพราะเนื่องจากหยุดตั้งหลายวันมากเลยค่ะ เพราะช่วงนี้กำลังไว้ทุกอยู่ก็อยากจะลงคลิปนี้ก่อนนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าค่อยลงคลิป อันอื่นนะคะ ก็ขอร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 อ ก็ขอกด
บ
subscribe ให้ถึงหนึ่งร้อยกันเลยนะคะจะถึงหนึ่งร้อย จะให้วี แจกอะไร ก็ คอมเมนต์ได้เลยค่ะ
ซื้อไว้เลย
ยายซื้อไหวด้วยนะ
บ่มีสุกกระดุก
ขอให้ซื้อไหวด้วยนะคะ
จะซื้อไหวเราบอกเขาไว้งั้นแล้วว่า
มากันค่ะ